ผมย้ายรถเกี่ยว2คันมานะผมแต่ผมตอนนี้ผมเจอปัญหาที่ว่าทางมันแคบเกินปากไม่สามารถเข้าได้ผมเพราะว่าปากมันกว้าง3 เมตร นะครับผม แต่ว่ากว้างจริงๆอ่ะมัน3เนี่ยมันเลยมาประมาณ20 เซนเลยนะครับผมไอตัวเกี่ยวตัวเนี้ยตัวที่มันหมุนๆเนี่ยมันกว้างแค่3 เมตร นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะหาทางอื่นไปนะครับไปดูได้เลยครับผม โอ้โห เราจะหาทางไปได้ยังไงครับผม เนี่ยครับไอตัวตัดข้าวมันถึงแค่ตรงนี้เองนะครับผมเนี่ยตัวตัดข้าวมันถึงแค่ตรงนี้นะครับผม ถึงแค่ตรงนี้นะครับแต่ว่าปากมัน แต่ว่าไอ้ที่มันเลยปากมามันก็มีนะครับผม นี่ เห็นไหมมันก็เลยเข้าไม่ได้นะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นก็ คือแปลงนาแปลงเนี้ยมัน เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่า มันมีทางเข้าหรือเปล่านะครับผมคุณผู้ชม เราจะมาเกี่ยวแปลงนี้นะครับคุณผู้ชม ถามว่าทางเข้ามันมีไหมมันก็มีแหละนะครับผมมันก็ไม่ได้มีทางเดียวแต่ว่าทางนั้นมันง่ายที่สุดไงผมก็ ง่ายที่สุดก็คือยากสุดๆนะครับผม ง่ายที่สุดคือยากที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้เข้าได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวอาจจะต้องเดินมาตรงนี้หรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับแม่ อาจจะต้องเดินมาทางนี้หรือเปล่าย้อนแสงนะเนี่ยถ้าเดินมาทางนี้ โหเดินอ้อมไกลเลยนะ <laughs> ไม่เอาอ่ะมันอ้อมไกลเกินอ่ะโอ้อาจจะต้องเดินลัด โอ้โหแม่งอ้อมอย่างไกลเลยดูเนอะมันอ้อมประเทศอ่ะอ้อมโลกเลย นะครับผม โอ้โหมันอ้อมไกลเกินนะผมไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนะครับ แล้วก็ ทางนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าเข้าได้เพราะว่าไอ้รั้วนี่มันคือรั้วเดียวกันนะครับผมมันไม่น่าจะเข้าได้นะครับ เนี่ยมันคือรั้วเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นต้องหาทางที่มันไม่ใช่รั้วนะครับผมเดี๋ยวอาจจะต้องไปฝั่งนู้นเดี๋ยวลองเดินไปฝั่งนู้นดูนะครับผม โอ้เดี๋ยวเดินตามตูดต่อยๆกันมาเลยแล้วกันนะผมคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวขับสมบูรณ์ไปก่อนก็ได้ ไปเลยพี่มานี่นะพี่นะมานี่นะ อ๋อโอเคครับผม เดินบนถนนเลยนะครับ โอ้โหเดินบนถนนเร็วเหมือนกันนะน่ะ ตามจริงเขาไม่ได้เดินเร็วเขาเดินประมาณนี้ เขาเดินประมาณนี้นะครับผม นี่ เดินประมาณนี้พอนะครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวผม ชึบ เดินประมาณได้พอ ประมาณนี้ประมาณนี้นี่มาแล้ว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  เจ้าของนาบอกว่าอ้อมมาฝั่งนี้นะเพราะว่ามันจะไม่มีรั้วนะครับผม เดี๋ยวรอกันด้วยดิรอกันด้วยดิมาพร้อมๆกันอะ รอกันด้วยรอกันด้วย ตรงนี้โอเค เจ้าของนาบอกให้ไปฝั่งนู้นวะ ไปฝั่งนู้นก็ได้ไอ้ดูเขาบอกว่าอย่างเงี้ย ไปฝั่งนู้นก็ได้ไอ้ดอ ไอ้ดูเอ้ย มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ตามลุงมาตามลุงมา เอานี่ไงนี่ไงใช่ไหมมาโบกเอามาโบกเหรอพี่เอา ไปไหนอะ เดินซะเร็วเลยเดินไปไหนอะ โอ้เดินซะเร็วเลยปากกว้าง3 เมตรนะครับดูดิดูการทำงานของสายพานเนี่ย นี่ครับ โปรดระวังอันตรายนะครับผม มาแล้วครับมาแล้ว นี่ครับเดินตีคู่กันมาแบบนี้เลยนะครับผม มันสุดยอดจริงๆนะครับผม เดินตีคู่กันมาเลย สมบูรณ์นะครับผมพอสมบูรณ์มันโดนแสงแบบนี้มันสวยมากนะมันเป็นเลดแบบ เลดเงาสวยเลยนะครับผม สีเงาสวยมากเลยนะครับ ชึบขึ้นไป โอ้ตรงนี้ไม่มีรั้วใช่ไหมลุง จัดไปเลยลุงจัดไปเลยจัดไปเลย โอ้โห แปลงนานี่ก็โอ้โหอันนี้ก็เกือบไม่ได้เหมือนกันนะครับผมนี่ครับรอดมาได้ ปึ๊บเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆเราไม่ได้เดินอยู่ในนาครับเราต้องเดินไปชิวๆนะครับผม ไปครับไปไปไป มันหยุดวะอ๋อนึกว่าไม่หยุด <laughs> ปึ๊บ ตามจริงเดินบนถนนมันจะสีถลอกหน่อยนะครับ เพราะรถมันหนักนะครับผม น้ำหนักประมาณ7 ตันใช่ปะ7 ตันนะครับผมโอ้โหดูเทอร์โบคู่นะครับ โบคู่โบคู่ โบคู่เลย สวยงามเลยนะครับ ไปเลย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 เดินไปดิ รู้ทางวะน่ะ เลี้ยวไหนวะลุง เลี้ยวนี่เหรออ๋อเลี้ยวนี่เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่โอเค ลุงแกบอกให้เลี้ยวนี่นะครับโอเคครับลุงครับเอาได้ครับผมลุง จัดไปเลยลุง นี่ครับ โอเค โอ้โหสมบูรณ์นี่มองเห็นแท็กด้วยนะครับคุณผู้ชม แต่ช้างมองไม่เห็นแท็กเลยนะครับ โอ้ ได้เลยเดินมาอย่างนี้เลย เอาได้เลยได้เลย มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้เอามา ตามตูดต่อยๆผมขับคนเดียวนะคุณผู้ชมก็อาจจะช้านิดนึงนะครับผมนะครับ มาเดินมาเดินมา ตามตูดกันมาเลยนะผม ตามตูดต้อยๆกันมาเลยนะ นี่ นี่ครับเดินตามต้อยๆนะผม เดี๋ยว เราต้อง อยู่ให้ เขาเรียกว่า เอาให้ตามตูดอ่ะ ให้แบบให้มันตามตูดมากที่สุดอ่ะเด้ ดีโอ้โห ทำไมแดดมันเป็นอย่างนี้วะเนาะ แดดมันแบบ โอ้โห ผมต้องเปิดไฟใส่เหรอเดินตามตูดกันมาเลยตามตูดกันมาเลย เอาเดี๋ยวมือโดนมือโดน ตามตูดใต้มาเลยนี่ครับ สวยงามครับผมสวยงาม สมบูรณ์พัฒนานะคือมันดูดแสงมากๆเลยดูดิมันไม่สะท้อนแสงเลยอ่ะ ผมเปิดไฟใส่ก็ไม่สะท้อนนะครับผม เนี่ยอันนี้คืออยู่ในฟาร์ม22นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเราก็เดินตามต้อยๆกันมาเลยนะครับ อันนี้นาของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมโอ้ตรงนี้หญ้าถ่ายรูปสวยกว่าว่ะ เนาะ ตัวนี้ถ่ายสวยกว่าเป็นหญ้าด้วย มาแล้วครับมาแล้วเอ้ยผมลืมลง mod แสงมานี่ว่ะเออผมรู้ลืมติ๊ก mod แสงมา แสงมันก็เลยอาจจะ drop ไปหน่อยนะครับ ตามมาตามมาตามมา ลืมติ๊ก mod แสงว่ะ นะครับผม mod แสงนี่จะสวยมากนะครับ อุ้ยทางนี้คือทางมาจากไหนวะเนี่ย เดี๋ยว ทางนี้คือทางมาจากไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทางนี้คือทางมาจากไหนอ่ะ อ๋อกองฟืนเหรอ อ๋อตรงนี้เหรอ อ๋อมันเป็นทางอ้อมมาจากนู้นเลย อ่ะก็ได้มาลงแล้วนะผมได้ โอ้ย รอครับผมรอเลยครับผม รอเลยกระเทยบอกไม่ใช่ รอมากนะครับนี่ครับ นี่ จัดไปเลย จัดไปเลยเสียจัดไปเลยเสีย นี่ครับ มาเลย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 เดี๋ยวจะลงแล้วนะผมทีนี้ จะล่อแล้วผมจะล่อแล้วนะทีนี้นะ ค่าตั้งอย่างนี้ผมใส่แป๊บเดียวล่ะนะครับผม ค่าตั้งอย่างเงี้ยนะ ไปไปไปคุณผู้ชมนะ ไปมามาบังเลย โอ้ ว้าวมาแล้วยู เอาตั้งๆแบบนี้ผมใส่แป๊บเดียว นาแค่นี้ผมใส่แป๊บเดียวแหละมา ขับช้างก่อน อยู่กับช้างก่อนได้ไหมผมจะกันคนานะครับผมก็ให้สมบูรณ์เขาเกี่ยวไป อุ้ยทำไมมันขึ้นเนินมันช้าจังวะ ขึ้นเนินอย่างช้าเลยนะเอาวนเอาวนเอาเลยเออปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ เอาใส่ไปเลยก็ใส่ไปเลยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เกี่ยวแล้วครับเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว เด้ โอ้ฟางออกดิฟางเออฟางไม่ออกเลยว่ะ ปึ๊บอ่ะ เอาไปดิ อู้มันขึ้นเนินมันช้ามากเลยอ่ะ ขึ้นเนินเกี่ยวอย่างช้าเลยน่ะดูดิ ดันอย่างช้าเลยนะผม โอ้โห ข้าวแห้งครับผมวันนี้มาเกี่ยวข้าวแห้งนะครับ เอ้ย ข้าวแห้งข้าวแห้งข้าวแห้ง ข้าวแห้งข้าวแห้งข้าวแห้งเอ้ยไม่ใช่ นี่ครับ พ่นไปเลยฟางอ่ะพ่นออกไปเลยพ่นออกไปเลยฟางอ่ะเออพ่นออกไปพ่นออกไป พ่นออกไปแล้วโอ้โหระวังนะระวังกิ่งไม้นะนี่ไงตรงนี้ไงที่เราจะเข้ามา ตรงนี้แหละนะครับผม โอ้ดูฟางมันสีออกเลย เออโอ้หนาตึ๊บอ่ะข้าวหนาตึ๊บอ่ะคุณผู้ชม ข้าวหนาตึ๊บเลยนะครับผม ด่าตุ๊ดเต๋อเลย เออเกี่ยวไปเลยพี่โอ้ยฝั่งนั้นก็เอาดีเหมือนกันเว้ยใส่จุกจัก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 เลยเว้ยโอ้โห สุดยอดเลย นี่ครับ จัดไปเลยครับนี่ครับ โอ้ดูดเอาดูดเอาเลยอ่ะ ดูดเอาดูดเอาเลยฟาร์ม19ก็จะมีช้างตู้แอร์นะครับฟาร์ม22ยังไม่มีนะครับตู้แอร์เนี่ย โอ้โหเสียงเทอร์โบอ่ะ เทอร์โบหวานหอมฉ่ำ ฉ่ำๆครับผมฉ่ำๆเลย โอ้ลงเนินมันไปเร็วจังวะ ลงเนินนี่ไปอย่างเร็วอ่ะคุณผู้ชมดูดิ ลงเนินไปเร็วมากครับปากหมุนอย่างเร็วอ่ะโคตรมันอ่ะ ไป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  เจ้าช้างไวไฟนะครับผม เจ้าช้างสีแดงนะครับ หนวดผมคิดว่าหนวดมันดูสั้นๆไปหน่อยนะครับผม เนี่ยโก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 ยเลยปึ๊บโอ้หมุนเร็วมากกับปากอ่ะ ลงเนินเนี่ยผมคิดว่าไปเร็วแน่นอนเลย ผมว่ามันตัด ไอ้นี่มันตัดสั้นเกินไปนะครับสำหรับ ตัดตอฟางอ่ะ คือแมปมันสวยนะแต่ว่ามันการเกี่ยวมันไม่ค่อยสมจริงอ่ะคุณผู้ชม นะแมปมันสวยดีนะครับ ว้าบโอ้โหเนี่ยขึ้นเนินอย่างช้าเลยนะลงเนินไปอย่างเร็วเลยนะครับดูดิ เด้ โอ้โหดูมันไปดิ ดูมันไปดิ โอ้โห ไปเร็วมากอ่ะอุ้ยดูฟางออกเลย โอ้โห ฟางออกสุดยอดมากนะครับผมเอ้ยใส่ไป ใส่ไปเลยเอ้ย เอาการคณาเรียบร้อยครับ แต่ผมก็จะใส่แข่งกับสมบูรณ์เหมือนกันนะเอามา ผมใส่แข่งกับสมบูรณ์เหมือนกันนะครับ ไป ช้านิดนึงนะครับผม โอ้โห แปลงนี้ลุม2กันพอนะผมไม่ต้องลุมเยอะเปลืองกระสุนไม่ใช่ ไปไปไปปากกว้าง3 เมตรนะผมหลอดไฟ LED นะครับ นะ นี่ครับ roller 7ตัว carrier roller 11ตัว carrier 2ตัวนะครับ นี่ ใบแท็ก80 เซนนะครับ นี่โอ้โห เลดบิลเลอร์ทั้งคันนะครับผมเกษตรพัฒนา นะครับ ช้างไวไฟช้างไวไฟ เจ้าช้างนะไม่ใช่เจ้านะครับผมเจ้านะครับ โปรดระวังอันตรายนะครับผมนี่ครับโอ้โหดูละอองเลย ใส่ไปเลยครับผม โอ้โหดูมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอามาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ เอาเอาเอา เอาสวนกันแล้วสวนกันแล้วเอาเอ้ยเอ้ยสวนกันแล้วเอ้ย โอ้ยสวนกันแล้วนี่ โอ้โหสุดยอดจัดเลยว่ะ คือเนินอาจจะช้านิดหน่อยนะครับ ดูฟางมันสีออกเลย ฟางนี่ออกหมดบุ๊บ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 เลยครับผม ฟางมันจะออกสมจริงมากนะครับ แล้วเราก็มีข้าวรีบด้วยนะครับที่ออก ข้าวมีธุระนะครับผมข้าวอะไรข้าวมีธุระข้าวรีบ <laughs> ทำไมมีธุระมันต้องรีบด้วยอ่ะ มีธุระไม่ต้องมีธุระก็ไม่ต้องรีบก็ได้เดียวนะ <laughs> เนาะ ไปครับจัดไปครับจัดไป ว่ากันไปเลยครับผมว่ากันไปเลยครับผม ลุยกันเลยครับผม แปลงนี้อาจจะจบแค่วิดีโอนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ต่อวิดีโอหน้านะครับ ปึ๊บไปเลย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 หรือว่าเราจะต่อดีวะ ตรวจครับผม เดี๋ยวเราจะไปถอยส่งทางส่งเข้าทางแคบๆนะเดี๋ยวต่อเดี๋ยวให้เดี๋ยวต่อให้เดี๋ยวต่อให้วิดีโอหน้าก็ได้เอาอย่าเข้าป่าดิพี่ โอ้โหมันไปอย่างเร็วเลยว่ะ ไปเร็วจนเกี่ยวไม่ทันอะ เอามันยังไงเนี่ยพี่ มันยังไงนะ เอาป่าไปแล้ว เอายังไงอะพี่เอ้ยยังไงเนี่ยเอาไปไหนอะ เอาไปไหนอะ เอาไอ้นี่บ้าอะไรวะเนี่ย โอ้ยคนขับแบบนี้ก็มีเนาะอะไรวะเนี่ย คนขับแบบนี้ก็มีนะลูกพี่เนาะ ผมนี่โกงเต็กเลยไม่ใช่งงเต็กเลยเนี่ย งงเต็กอุ๊ยพัวนั่นไง มันจะเข้าไปได้ไหมล่ะทีนี้ ผมนี่โกงเต็กเลยงงเต็กเลย นะครับผม มาแล้วครับมาแล้ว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  มาแล้วครับมาแล้ว มันไปโผล่นู่นได้ไงผมยังงงอยู่เลยน่ะ ใส่ไปครับ นี่ครับ สมบูรณ์ครับสมบูรณ์ แล้วผมไปปล่อยเจ้าช้างก่อนนะครับผม วิดีโอหน้าน่าจะเสร็จนะครับผมเกี่ยวแป๊บเดียวเองแหละ แล้วจะหมุนทำไมเนี่ย <laughs> จะหมุนทำไม หมุนโชว์ครับหมุนโชว์หมุนโชว์ ถอยครับถอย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  ไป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  ปึ๊บได้แล้วครับ ยาวไปเลยพี่ยาวไปเลย อย่าเก็บไว้นะครับพี่อย่าเก็บไว้นะครับ จัดต่อครับผมจัดต่อ ดันยาวเลยครับผมเนี่ยผมดันยาวเลยนะผมดันยาวเลยนะ ผมดันยาวเลยนะโอ้โหดูไอ้ตรงที่มัน นวดข้าวเนี่ย โอ้โห อุ้ย อุ้ย อุ้ยใส่ไปครับ อ๋อ พร้อมกันเลยว่ะ อันนี้มึงไม่เต็มปากเลยลูกพี่เอ้ย โอ้ยเขาไปเร็วกว่าว่ะ เนี่ยครับ ดันยาวๆครับดันยาวๆ ดันยาวๆครับดันยาวๆเลยครับผม เนี่ยครับจวดครับตัดไปเลยครับยิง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  ตัดไปยาวๆครับผมโอเคครับเดี๋ยววิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะผมเดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวเอามาใส่ข้าวนะครับคุณผู้ชมครับ เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับไม่น่าจะนานนะผมมันจะเสร็จแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวนะผม ไม่น่าจะนานครับผม